สวัสดีครับพบกับผมโค้ชไอซ์โค้ชสุขภาพธรรมชาติฟื้นฟูกันอีกแล้วนะครับวันนี้มีข่าวด่วนข่าวดีมาบอกว่าเจ้า Mix Pollen ตัวเดิมนะฮะตัวนี้นะได้มีการปรับโฉมใหม่เป็นเหมือนตัวด้านนี้แล้วนี่เป็นสีเข้มนะฮะหน้าตาประมาณนี้เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเดี๋ยวว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับมันมีอะไรเพิ่มเติมบ้างมันมีอะไรที่ต่างจากเดิมหรือเปล่าผมมีคำตอบให้ทุกคนครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้ Mix Pollen ตัวเดิมนะครับซึ่งเป็นกล่องในลักษณะประมาณนี้แล้วก็มีในเรื่องของสีสันซึ่งดูขาวนิ่มนวลนะครับซึ่งเป็นกล่องเล็กนะซึ่งบรรจุอยู่ในกล่องนี้ครับอยู่ที่30ซองขนาด60กรัม30ซองนะฮะตัวนี้ แล้วก็ตัวใหม่ก็คือตัวนี้ดูรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนนะครับรูปลักษณ์ภายนอกด้านหน้าจะเป็นด้านนี้นะครับซึ่งจะกลายเป็นสีม่วงเข้มนั่นเองนะสีม่วงเข้มมันต่างกันตรงไหนต่างแค่กล่องนี่แหละ <laughs> โอเคไหมต่างกันแค่กล่องนี่แหละสั้นกับยาวโอเคไม่เปรียบเทียบกันให้เห็นชัดๆกล่องใหม่ยาวกว่าเดิมอัตราส่วนผสมคงเดิมโอเคไหมคงเดิมไม่มีอะไรต่างจากเดิมนะครับอ่ะมาบอกกันว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างตรงนี้ต้องบอกว่า Mix Pollen คืออะไร Mix Pollen เป็นสารสกัดจากเกสรดอกไม้ที่เขาดัดแปลงนะครับเพื่อให้คนเนี่ยสามารถทานสารอาหารจากเกสรดอกไม้ได้เนื่องจากเกสรดอกไม้มีสารอาหารเยอะแต่เขาเป็นธรรมชาติเขาจะมีกลิ่นค่อนข้างจะแรงเพราะกลิ่นค่อนข้างจะแรงเลยทางทีมผู้วิจัยหรือทีมผู้ผลิตในเรื่องของโรงงานการบินเอกเองเนี่ยเขาก็มองว่าทำยังไงดีนะให้คนเนี่ยทานสารอาหารเหล่านี้เข้าไปที่ง่ายก็เลยดัดแปลงเป็นในรูปแบบชงดื่มเป็น mix berry นะฮะ mix berry แล้วก็นำเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็ปรับชื่อก็คือ Mix Pollen นั่นเองนะครับ Mix Pollen คราวนี้เรามาดูในเรื่องของส่วนผสมในข้างกล่องจะต่างกันนิดนึงอัตราส่วนนะฮะต้องบอกว่าคือเขาเขียนใหม่โอเคไม่เดิมเป็นเปอร์เซ็นต์อันใหม่เนี่ยเป็นกรัมเลยนะฮะว่าใน1ซองเนี่ยมีกี่กรัมในนี้เขาบอกว่าเดิมเนี่ยเขาจะเขียนว่าเป็นในเรื่องของเกสรดอกไม้สกัดนะฮะ 9% เห็นไหมนะครับแล้วก็มีผงสตรอเบอรี่ผงราสเบอร์รี่ผงแคนเบอรี่ของบลูเบอรี่ผงบีทนะครับแล้วก็วัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาลนี่คือส่วนผสมอ่ะเรามาดูอันใหม่ อันใหม่คือนี่ เกสรดอกไม้สกัด 0.18 กรัมผงสตรอเบอรี่ 0.0432 กรัม ผงราสเบอรี่ 0.432 กรัมผงแคนเบอรี่ 0.288 กรัมผงบลูเบอร์รี่ 0.288 กรัมผงบีท 0160 กรัม ก็คือแยกให้ชัดขึ้นดูได้ละเอียดนั่นเองคือต้องบอกว่าสูตรคือสูตรเดิมไม่ต้องกลัวว่าเปลี่ยนสูตรใหม่หรือเปล่าอะไรไหมฉันเคยทานแบบเดิมแล้วมันดีอยู่แล้วนะครับและเป็นแบบใหม่เนี่ยมันจะดีเท่าเดิมไหมต้องบอกว่าเหมือนเดิมโอเคไหมครับไม่ต้องห่วงคือทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับก็คือ Mix Pollen ตัวเดิมแค่ปรับกล่องให้ดูเขาเรียกว่าทันสมัยมากขึ้นโอเคไหมครับ ถูกใจคนรุ่นใหม่มากขึ้น Mix Pollen ช่วยอะไรได้บ้างเรามาดูกันดีกว่านะครับวันนี้เราดูการเปลี่ยนแปลงแล้ว Mix Pollen เนี่ยต้องบอกว่าในเกสรดอกไม้มีสารอาหารมากกว่า 280 ชนิดซึ่งตัวนี้สามารถดูดซึมได้ทันทีการทาน Mix Pollen ไปจะทำให้รู้สึกยังไงคนที่รู้สึกไม่มีแรงจะมีแรงขึ้นอ่อนเพลียไม่มีแรงก็จะมีแรงขึ้นโอเคไหมเสร็จแล้วก็จะช่วยให้คนที่นอนหลับ แบบหลับแล้วฝันน่ะหลับแล้วฝันกลางค่ำกลางคืนฝันอยู่เรื่อยใครที่ฝันบ่อยๆโอเคไหมฮะฝันแล้วไม่เคยถูกเลขกิน Mix Berry ซะจะได้ไม่ฝันโอเคไหม Mix Pollen นะกิน Mix Pollen คือฝันมันจะได้หลับสนิทไปพอร่างกายหลับสนิทข้อดีคืออะไรคนที่ฝันคือคนที่หลับไม่สนิทพอหลับไม่สนิทสิ่งที่เกิดขึ้นคือ growth hormone นะครับเขาไม่ได้ผลิตออกมาแล้วก็เอามาซ่อมแซมร่างกาย growth hormone ไม่ถูกผลิตออกมาคราวนี้ร่างกายก็เสื่อมลงไปแต่ถ้าเราต้องการให้ร่างกายฟื้นฟูเพราะตัวนี้คือถ้าเราทานไปก่อนนอนจะทำให้เราหลับลึกหลับสบายหลับสนิทพอหลับสนิทประมาณช่วง4 ทุ่มจนถึงประมาณตีสองนะฮะตีหนึ่งตีสองนะฮะร่างกายก็หลั่ง growth hormone ออกมาในช่วงนี้ก็ไปร่างกายถูกซ่อมแซมฟื้นฟูร่างกายก็จะสดใสสมบูรณ์จุดเสื่อมก็ดีขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมาครับช่วยในเรื่องของการบำรุงกระดูกได้ดีด้วยในผู้สูงวัยกระดูกบางกระดูกพรุนกระดูกเปราะตัวนี้ไปมีสารอาหารที่ไปช่วยบำรุงตรงนั้นด้วยนะครับและถ้าเด็กอ่ะเด็กกินก็ดีมากเด็กจะยืดกระดูกได้ดีนะอัตราการเติบโตจะสูงขึ้นนั่นเองนะครับตรงนี้ไม่มีงานวิจัยนะแต่จากผู้ใช้จริงให้คำพูดเดียวกันมาว่าลูกฉันสูงมากขึ้นอย่างชัดเจนเห็นไหมครับคราวนี้อีกอันหนึ่งที่มีงานวิจัยเกี่ยวกับคนที่มีปัญหาสุขภาพแล้วเราทานได้ไหมคนที่มีปัญหาในเรื่องของโรคมะเร็งเนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้มีงานทดสอบในห้องแลบนะต้องบอกว่าในห้องแลบในถาดทดลองนะครับโดยใช้เซลล์มะเร็งอยู่3ชนิดมะเร็งเต้านมลำไส้ตับนะฮะทดสอบและทดลองเอาสารสำคัญในนี้นะครับไปทดสอบเนี่ยทำให้มะเร็งตายมากที่สุดในบรรดาตัว pollitin ที่มี เห็นไหมครับก็แปลว่าอะไรฮะโอ้แบบนี้ถ้าใครมีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งทานได้ไหมทานได้แต่ไม่มีงานวิจัยในคนนะครับแต่ทานได้ไหมทานได้ก็ร่างกายไปช่วยเรื่องการต้านอนุมูลอิสระนั่นเองได้ดีช่วยบำรุงผิวพรรณให้ผิวพรรณผ่องใสสดชื่นแล้วกินได้ตลอดเวลาทั้งวันเราจะรู้สึกเฟรชตลอดเลยกินตอนไหนกินเฉพาะตอนเย็นหรือกินได้ทุกเวลาถ้าจะกินกินได้ทุกเวลาเลยนะครับแล้วก็เนื่องจากเขาไม่มีสารตกค้างอะไรนะครับในส่วนตรงนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกล่องใหม่สวยใสขนาดบรรจุเท่ากัน30ซองนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลขอย.ก็ตัวเดิมนะครับอย. 1011065110028นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะเพื่อผมดูก่อน จุดไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้นี่มันอยู่ด้านนี้นะครับ เขาเขียนว่าวันเดือนปีหมดอายุนะครับแล้วก็มีบาร์โค้ดนะฮะราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่เพิ่มราคาไหมกล่องสวยขนาดนี้บอกได้เลยว่าราคาเดิมไม่มีการเพิ่มนะฮะที่นี่อยู่มาเกือบ20 ปีแทบไม่ได้เพิ่มราคาสินค้าใดๆเลยนะอยู่ที่ 2,000 บาทเท่านั้นนะฮะ1กล่องแล้วก็ผู้วันเดือนปีดูใต้นี้โอเคไปดูใต้นี้Product by Gaminex LLC USA นะครับรัฐโอไฮโอสหรัฐอเมริกาเขียนชัดเจนนะฮะในส่วนตัวนี้แล้วก็ ด้านบนนะครับก็เป็น pollitin แล้วก็ Flower Pollen Extract ในส่วนตรงนี้แล้วก็จำหน่ายโดยบริษัท Happy MPM เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นผู้นำเข้ารายเดียวนะครับจาก Gaminex ที่ในประเทศไทยแล้วก็จำหน่ายอยู่ในตอนนี้ต้องบอกว่าถ้าอยากได้ของแท้ ซื้อผ่านผู้แทนจำหน่ายเท่านั้นนะครับย้ำนะของแท้ซื้อผ่านผู้แทนจำหน่ายเท่านั้นใน Shopee Lazada ท่านสุ่มเสี่ยงสินค้าไม่มีคุณภาพนะแล้วก็เราไม่มีการรับประกันใดๆจากทางบริษัทเองซึ่งมีการประกาศไว้อยู่แล้วนะใครอยากได้ Mix Pollen หรือผลิตภัณฑ์ pollitin ที่มีคุณภาพแนะนำติดต่อผู้แทนจำหน่ายแล้วก็ถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะซื้อกับใครอยากได้คำแนะนำจากทางผมก็เบอร์โทรใต้ล่างนี้โอเคไหมคะ ที่มันวิ่งอยู่ข้างล่างนี้แหละนะก็โทรมาพูดคุยกันได้ปรึกษากันได้นะครับก็ยินดีให้คำแนะนำในทุกๆเรื่องของสุขภาพในการใช้ pollitin เกสรดอกไม้สกัดนะครับก็เห็นหน้าตากันแล้วเดี๋ยวแกะกันเลยโอเคไม่แกะตัวเก่าไม่แกะโอเคไม่แกะตัวใหม่ จะได้เห็นว่าตัวใหม่หน้าตาเป็นตัวเก่าท่านรู้อยู่แล้วนะครับก็เขาซีลด้วยถุงมาอย่างดีนะฮะท่านก็ต้องแกะถุงก่อนโอเคไหมแกะก่อนเลยแกะ แต่ต้องบอกว่ากล่องสวยมากเรามาดูกันดีว่าข้างในมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับข้างในหน้าตาเห็นนะแกะออกมาประมาณนี้นี่คือหน้าตาที่แกะแล้วนะครับกล่องเป็นไงอุ้ยกล่องเป็นเงินครับ ข้างในเป็นสีเงินเห็นไหมฮะสีเงินนะครับส่วนตัวนี้สวยงามนะครับแล้วก็มี mix ข้างในก็มีการเปลี่ยนแปลงของสีของซองนะฮะเป็นซองเข้มๆเหมือนกันไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันได้ของปลอมหรือเปล่าอันนี้แหละของแท้แล้วโอเคไหมนะของปลอมไม่มีนะครับปิ้งโอ้ยใส่แก้วน้ำมาแล้วท่านผู้ชมโอ้ไม่ต้องกลัวฮะมันลอยมาเอง <laughs> โอเคคืออย่างนี้เรามาดูวิธีการทานเลยด้วยกันนะโอ้โหวันนี้เป็นพรีเซนเตอร์เองนะ <laughs> คือไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับคือ where where is where where ไหนๆคือไหนๆแล้วก็แกะกินกันเลยนะฮะคือ1ซองเนี่ยชงในน้ำประมาณไหนบางคนบอกจะกิน Mix Pollen กินยังไง กินน้ำประมาณ ถ้าประมาณเนี้ย แก้วนี้นะนี่มันแก้วใหญ่มากดูมือผมนะฮะแก้วใหญ่มากนะถ้าแก้ว250ชงประมาณเกือบค่อนแก้วก็จะทานแบบไปทานกับ pollitin ตัวอื่นได้เลยนะครับถ้า น้อยๆมันจะหวานถ้าต้องการหวานน้อยใส่น้ำเยอะโอเคไหมชงเท่าไหร่ก็ได้ โอเคไหมครับก็กินให้หมดต่อซองแต่รสชาติมันก็แตกต่างกันนะบอกไม่มีสูตรสำเร็จไหมว่าจะต้องใส่เท่านี้เท่านั้น ไม่มีนะครับแต่อยากหวานเยอะก็ชงน้อยๆอยากหวานน้อยก็ใส่น้ำเยอะๆแค่นั้นแหละนะครับท่านก็จะได้ ตัว Mix Pollen ที่รสชาติที่ท่านต้องการนะครับเทนะครับผมเทดู ปั๊บด้านหน้านะ เห็นไหมฮะคือเขาเป็นเกสรดอกไม้สกัดนะครับแล้วก็ทำมาเป็นผงอย่างที่ผมบอกอ่ะคือเขาต้องการให้ผู้ที่ทานสารอาหารเนี่ยทานได้ง่ายขึ้นนะครับให้เด็กกินได้อ่ะคือเด็กจะกินไม่ลงถ้ากินเป็นเม็ดหรือเป็นอะไรแต่ตัวนี้เด็กจะทานได้นะครับพอใส่ลงไปแล้วเราทำไงครับเราก็คนฮะ มันละลายตัวง่ายมากนะครับสีก็จะออกสวยๆชมพูนิดๆเพราะมีส่วนผสม ของพวกเบอร์รี่ต่างๆนะฮะ อย่างหนึ่งตัวนี้อย่างที่บอกคนที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของมะเร็งอยู่แล้วนะครับก็ช่วยในเรื่องของช่วยร่างกายต่อสู้กับมะเร็งได้ดีแล้วนะครับ ยังช่วยฟื้นฟูเซลล์ได้ดีลดผลข้างเคียงจากเคมีบำบัดได้ด้วยนะครับเพราะร่างกายได้รับสารอาหารที่ค่อนข้างจะครบ นะ โอ้โหก้งแกงก้งแกงแกงฮะ สีสันสวยงามนะครับ ได้ละ โอ้ย หน้าตามันก็ประมาณนี้แหละเห็นไหมครับเห็นไหมพอชงแล้วออกสีชมพูมีเกสรดอกไม้มันจะละลายติดนิดๆหน่อยๆมันก็ละลายได้ดีแหละนะครับมันจะลงเหลือนิดๆหน่อยๆเราก็กินได้เลยแล้วกันกินยั่ว อร่อย รสชาติเขาจะหวานนะขนาดนี้ยังหวานหวานกำลังอร่อยอ่ะ ผสมกับน้ำอะไรได้บ้าง ผสมได้ทุกน้ำน้ำอุ่นน้ำปกติน้ำเย็นยกเว้นน้ำร้อนโอเคไหมเหตุผลน้ำร้อนจะทำให้เอนไซม์หรือสารอาหารในนี้สูญเสียไปในบางตัวเพราะเอนไซม์โดนความร้อนนี่ตายหมดเลยนะครับใช้น้ำประมาณนี้ มีกินโชว์ด้วย <laughs> นะครับก็นี่คือในเรื่องของ ตัว Mix Pollen นะครับก็โอเคละใครอยากได้ตัวแพ็กเกจต้องบอกว่าใครได้แพ็กเกจใหม่ไปไม่ใช่นะใครได้แพ็กเกจใหม่ก็ไม่ต้องกลัวของแท้เป็นอย่างนี้แล้วนะครับวันนี้มีเรื่องราวสาระดีๆมาพูดเท่านี้นะครับแล้วก็มีอะไรก็ปรึกษากันได้อย่าลืมนะฮะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันด้วยจะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางผมนะฮะโค้ชไอซ์โค้ชสุขภาพธรรมชาติฟื้นฟูแล้วพบกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ